ถ้าพี่ทนายเจบีเปิดได้ผึ้งแดงป้าแดงหน้าขาวลง TikTok
เป็นเรื่องแล้วเมื่อป้าแดงท้าทาหน้าขาวกลางไลฟ์สดพี่ทนาย เจ บี คืองี้เรื่องมันเป็นแบบนี้นะทุกคนเมื่อวันก่อนเนี่ยที่ไข่สัตว์เลี้ยงเขาอัปเดตมาใหม่ใน map ปลูกสวน แล้วบังเอิญบังเอิญเนี่ยป้าแดงก็โชคดีเกินเบอร์เปิดได้ผีเสื้อตัว rare ที่มีโอกาสออกเพียงแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์เท่านั้น และแน่นอนของดีมก็ต้องเอาไปอวดสิคะพี่ทนายดูนี่สิผีเสื้อค่ะผีเสื้อกำเบอร์นะกำเบอร์นะพี่ทนายมีหรือยังคะแล้วทีนี้พี่ทนายเห็นแล้วจะยอมเหรอ ยอมลั่น Robux ซื้อไข่มาเปิดบ้าง แต่เปิดยังไงยังไงก็ไม่ได้สักทีจนหมดหวังแล้วอะ
เปิดอยู่แล้วมันไม่ได้ไง ไม่ได้ว่าไม่อยากเปิด คือเปิดแล้วแต่มันไม่ได้
ป้าแดงก็เลยยิ่งได้ใจคิดในใจว่า <laughs> ไม่มีทางได้หรอกนะโอกาสมันแค่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ใครจะไปเปิดได้วะ เลยลั่นไปว่า
ครับทุกคนถ้าพี่ทนายเจบีเปิดได้ผึ้งแดงป้าแดงหน้าขาว
ถ้าพี่ทนายเปิดได้ป้าแดงจะหน้าขาวลง TikTok เลย มั่นใจมากค่ะว่า safe ชัวร์ไม่ต้องกลัวแล้วทั้งนั้น ใครจะไปดวงดีขนาดนั้นกันล่ะ แต่โลกนี้มันก็ไม่มีอะไรแน่นอน วันถัดมาพี่ทนายก็ส่งคลิปนี้มาให้ดู
ป้าแดงครับคือเมื่อวานป้าแดงเอาอะไรมาขิงนะผีเสื้อเหรอโอ้โอ้ยแต่อันนี้มันตัวอะไรนะเออเออมีมีอันนี้หรือเปล่าครับ
โอ้ยแกฉันอยากจะกรี๊ดจะกลืนน้ำลายตัวเองก็ไม่ทันแล้ว คนจริงพูดแล้วก็ต้องทำ งานนี้ก็เลยต้องหน้าขาวตามที่ท้าไว้เลยค่ะ
หนึ่ง ไป
แหมมีเต้นแถมเขาให้ด้วยไง ไม่ทำก็ไม่ได้ไม่งั้นเสียศักดิ์ศรีมาดามแดงแห่งแมปปลูกสวนแน่ๆเลย และหลังจากนั้นพี่ทนายก็เฉลยความจริงว่า
ผมก็ไปซื้อเข้ามา
โอ้โห ดอกนี้โดนเหลี่ยมเต็มๆ โลกมันกลมสังคมมันเหลี่ยม โอ้ my god ครั้งนี้ขอยอมไปก่อนละกันครั้งหน้าไม่ยอมแน่ป้า
โดนเหลี่ยมแบบคม
ใช่
แดงต้องมาชนะ
ขอ
ทุกคนอยากเห็นป้าแดงแก้แค้นพี่ทนายด้วยวิธีไหนลองคอมเมนต์มาดูนะ
ขอฝากไว้ก่อน ครั้งหน้าป้าแดงจะเป็นผู้ชนะ